บ้านของป้าแดงอยู่ท้ายหมู่บ้าน ติดกับสระน้ำเก่า ที่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ โดยเฉพาะตอนหัวค่ำ เสียงฝนเริ่มซา เสียงหมาเห่าไกลๆ แม่ฉันเคยเตือนว่า อย่าเดินไปแถวนั้นตอนกลางคืน แต่เย็นวันนั้น ลูกบอลของฉัน กลิ้งไปตกอยู่ข้างสระน้ำหลังบ้านป้าแดง ตอนที่ฉันก้มลงไปจะเก็บลูกบอล ฉันเห็น เงาคนยืนอยู่ในน้ำ แต่ข้างบนไม่มีใครเลย เสียงลมพัดเบาๆ เสียงจิ้งหรีดแผ่ว ก่อนจะตามด้วยเสียงน้ำกระเพื่อม ป้าแดงเป็นคนที่คนทั้งหมู่บ้านรู้จักกันดี แต่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้บ้านของเธอ บ้านหลังนั้นอยู่สุดทางดินแดง ล้อมรอบด้วยต้นกล้วย ต้นไทรและสระน้ำเก่าที่เงียบจนน่าขนลุก คนแก่เล่าว่าสระนั้นเคยเป็นที่เล่นน้ำของเด็กๆในหมู่บ้าน แต่10 กว่าปีที่แล้ว มีเด็กคนหนึ่งจมน้ำตาย ชื่อว่าตุ้ม ลูกชายคนเดียวของป้าแดง หลังจากวันนั้น ป้าแดงไม่พูดกับใครอีกเลย เธอขายข้าวแกงตอนเช้าในตลาด แล้วกลับมานั่งอยู่ข้างสระจนเย็น ทุกวัน ทุกคืน เหมือนรอใครบางคนกลับมา แม่ ป้าแดงเขาอยู่คนเดียวไม่เหงาเหรอ ผมเคยถาม แม่ตอบสั้นๆว่า เขาไม่ได้อยู่คนเดียวหรอกลูก เด็กในหมู่บ้านเริ่มพูดกันว่า ป้าแดงเลี้ยงผีลูกไว้ในสระ บางคืน มีคนได้ยินเสียงหัวเราะของเด็กผู้ชาย ลอยมาตามลม เบาๆ เหมือนมาจากใต้น้ำ บางคนบอกว่า เห็นเงาเด็กวิ่งเล่นรอบสระตอนดึกๆ เงาที่ไม่เคยมีตัวตน มันจะเป็นไปได้ยังไง คนตายแล้วจะกลับมาได้ยังไงกัน ผมไม่เคยเชื่อเรื่องพวกนั้นเลยจริงๆ แต่ยิ่งพยายามไม่เชื่อ เรื่องมันกลับยิ่งตามมาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ เย็นวันหนึ่ง ผมเดินกลับจากร้านโชห่วย เห็นป้าแดงนั่งอยู่ข้างสระ เธอถือถ้วยข้าวเล็กๆ เอาวางไว้บนขอบน้ำ เสียงของเธอเบา แต่ชัดเจนในความเงียบ มากินข้าวลูก วันนี้แม่ผัดไข่ที่ลูกชอบนะ เธอมองลงไปในสระ แล้วผมก็มองตาม น้ำในสระนิ่งสนิท แต่สะท้อนเงาคนสองคน ทั้งที่ข้างบนมีเพียงป้าแดงนั่งอยู่คนเดียว หัวใจผมเต้นแรงจนแทบหลุดจากอก ผมกระพริบตา เงาอีกเงาหนึ่งหายไป เหลือเพียงผิวน้ำที่สั่นไหวเบาๆ เหมือนเพิ่งถูกใครแตะ อาจจะตาฝาด ผมพยายามบอกตัวเอง แต่ลึกๆข้างใน มันไม่ใช่แค่นั้น คืนนั้น ผมฝันเห็นเด็กผู้ชายคนหนึ่ง เขาเปียกน้ำทั้งตัว ยืนอยู่ตรงปลายเตียง ในมือยังถือถ้วยข้าวเล็กๆใบเดียวกับของป้าแดง เขามองผมด้วยสายตาเศร้า แล้วพูดว่า เบาๆ อย่าบอกแม่ว่าฉันอยู่ตรงนั้น และนั่น คือคืนแรกที่ผมเริ่มเชื่อว่า เงาในสระมันอาจมีชีวิตจริงๆ
หลังจากคืนนั้น ฉันพยายามลืมมันให้ได้ เงาในสระความฝันแปลกๆ หรือแม้แต่เสียงที่ดังขึ้นตอนกลางดึก แต่ยิ่งพยายามลืม มันกลับยิ่งชัดขึ้นทุกคืน 2-3 วันต่อมา ฉันเห็นป้าแดงอีกครั้ง เธอยืนอยู่ข้างสระเหมือนเดิม แต่คราวนี้เธอไม่ได้ถือถ้วยข้าว ในมือของเธอมีตุ๊กตาผ้าขาดๆที่ดูเหมือนผ่านน้ำมันนาน เธอกำลังซักมัน อย่างเบามือ เหมือนซักให้คนที่ยังมีชีวิตอยู่ อย่าทำขาดอีกนะลูก แม่เย็บไม่ไหวแล้ว ตอนนั้น ลมพัดแรง น้ำในสระสั่นเป็นระลอก ฉันมองลงไป แล้วก็เห็นเงาเด็กผู้ชายนั่งอยู่ตรงข้ามเธอ แต่ข้างบนไม่มีใครเลย หัวใจฉันเต้นแรง มือเย็นเฉียบ ฉันเผลอถอยหลังชนรั้วไม้แอด เสียงดังจนป้าแดงหันมามอง เธอยิ้ม ยิ้มที่ไม่ถึงตา อย่ากลัวเลยหนู เขาไม่ทำร้ายใครหรอก เขาแค่เหงา คืนนั้น ฝนตกอีกครั้ง ฟ้าผ่าลงกลางหมู่บ้านจนไฟดับทั้งแถบ ฉันได้ยินเสียงเคาะหน้าต่าง ก๊อกก๊อกก๊อก ตอนแรกคิดว่าเป็นกิ่งไม้ แต่เสียงนั้นมีจังหวะชัดเจนเกินไป ฉันรวบรวมความกล้า เดินไปเปิดม่าน เห็นเด็กผู้ชายเปียกน้ำทั้งตัว ยืนอยู่ใต้แสงฟ้าแลบ เขาไม่พูดอะไร แค่ชูมือขึ้นมา ในมือนั้นคือลูกบอลสีแดงของฉัน ฉันอ้าปากจะพูด แต่ไฟแลบอีกครั้ง ภาพเขาหายไป เหลือแค่หน้าต่างเปียกน้ำ รอยนิ้วมือเล็กๆ ยังทิ้งไว้ชัดบนกระจก รุ่งเช้า ฉันไปถามป้าแดงด้วยความกล้า เมื่อคืน ป้าเห็นใครมาแถวบ้านผมไหมครับ เธอเงียบไปนาน ก่อนจะพูดเบาๆ เขาเอาของมาคืน เขาไม่อยากให้หนูกลัว ฉันเริ่มแน่ใจแล้ว ว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องลือ คืนนั้น ฉันตั้งใจจะแอบดูอีกครั้ง ฉันซ่อนตัวอยู่หลังต้นกล้วยข้างรั้ว ป้าแดงออกมานั่งตรงขอบสระตามเดิม เธอคุยอยู่กับใครบางคน เสียงเหมือนเด็กตอบกลับเบาๆ แต่ในความมืด ฉันมองเห็นแค่เงาน้ำสองเงา นั่งหันหน้าเข้าหากัน แม่จะอยู่ตรงนี้ตลอดไปนะลูก ไม่ว่าใครจะว่าแม่บ้า แม่ก็ไม่ไปไหน ฉันก้มมองลงในสระแล้วก็เห็นมันชัด เงาเด็กหันหน้ามาทางฉัน ริมฝีปากขยับช้าๆ แต่ไม่มีเสียง เหมือนพูดว่า ช่วยแม่ด้วย ฉันผงะ ล้มลงบนพื้น กล้วยหลังฉันขยับไหวเหมือนมีคนวิ่งผ่าน น้ำในสระกระเพื่อมแรงทั้งที่ไม่มีลมเลย ฉันวิ่งกลับบ้านทันที คืนนั้นทั้งคืน ฉันได้ยินเสียงน้ำกระเพื่อมจากทิศทางบ้านป้าแดง แล้วตามด้วยเสียงเด็กหัวเราะเบาๆ ฮึฮึฮึมันดังอยู่ตรงหู เหมือนมาจากข้างในหัวฉันเอง รุ่งเช้า ฉันเล่าให้แม่ฟัง แม่หน้าซีด แล้วพูดเสียงสั่น นัดอย่าไปยุ่งกับบ้านนั้นอีกเลยนะลูก สระน้ำนั่น เขาถมไปแล้วไม่ใช่เหรอ ฉันอึ้ง อะไรนะครับแม่ แม่ตอบ สระหลังบ้านป้าแดง เขาถมไปตั้งแต่ป้าแดงตายเมื่อปีที่แล้วแล้วลูก แต่เมื่อคืน ฉันยังเห็นเธอนั่งอยู่ตรงนั้น ชัดเจน พร้อมกับเงาในน้ำที่ขยับได้เอง
หลังจากแม่พูดประโยคนั้น ฉันก็เริ่มไม่แน่ใจแล้ว ว่าสิ่งที่เห็นทั้งหมด มันคืออะไรแน่ แม่บอกว่าป้าแดงตายแล้ว แต่ทุกค่ำคืน ฉันยังเห็นเธอนั่งอยู่ตรงขอบสระ เห็นชัด แม้ในความมืดที่ไม่มีแม้แต่แสงไฟ คืนนั้น ฝนตกแรงที่สุดในรอบเดือน เสียงฟ้าผ่าดังจนกระจกบ้านสั่น ฉันพยายามข่มตานอน แต่ได้ยินเสียงเรียก เสียงนั้นคุ้นมาก เสียงของป้าแดง นัด มาช่วยแม่หน่อยลูก มาช่วยแม่หน่อย ฉันลุกขึ้นคว้าไฟฉาย ใส่เสื้อกันฝนแล้วเดินออกไป หัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุอก ฝนเย็นจัด พื้นดินกลายเป็นโคลน แต่เสียงเรียกยังดังอยู่ มาทางนี้ลูก
ฉันเดินมาถึงบ้านป้าแดง บ้านทั้งหลังมืดสนิท แต่ประตูเปิดอ้า ภายในมีเพียงแสงฟ้าแลบส่องผ่านหน้าต่าง โต๊ะไม้เก่าๆล้มคว่ำ ฝุ่นจับหนา กลิ่นชื้นของน้ำค้างปนกลิ่นอับจากผ้าเก่าๆ ฉันเรียกเบาๆ ป้า ป้าแดง ไม่มีเสียงตอบ มีเพียงเสียงน้ำจากหลังบ้าน ฉันเดินตามเสียงนั้นไป ทางไปสระน้ำ แต่สิ่งที่เห็นทำให้ขาฉันแทบทรุด สระน้ำที่แม่บอกว่าถมไปแล้ว ตอนนี้กลับมีน้ำเต็ม และมีคนยืนอยู่ในน้ำหันหลังให้ฉัน ป้าแดง เธอค่อยๆหันหน้ามาช้าๆ ใบหน้าซีดขาว ดวงตาขาวโพลน น้ำไหลจากผมลงเต็มหน้า เธอเอ่ยเสียงแหบพร่า ช่วยแม่หน่อย ตุ้มอยู่ในนี้ เธอหันกลับไป มองลงในน้ำ ฉันมองตามแล้วเห็นมือเด็กเล็กๆโผล่ขึ้นมาจากใต้ผิวน้ำ ขยับช้าๆ เหมือนกำลังพยายามไขว่คว้าชีวิต ฉันไม่คิดอะไรอีกแล้ว วิ่งเข้าไปคว้ามือเด็กคนนั้น น้ำเย็นจัดจนชาไปทั้งตัว แต่ยิ่งฉันพยายามดึงขึ้น มือของป้าแดงกลับจับข้อมือฉันไว้แน่น แรงของเธอมหาศาล อย่าพาเข้าไป เขายังอยู่กับแม่ ฉันพยายามดิ้นสุดแรง แต่ยิ่งดิ้นน้ำก็ยิ่งหนืด เหมือนมีหลายมือดึงฉันลงไป น้ำเริ่มท่วมถึงคอ ไฟฉายในมือดับวูบ เหลือเพียงแสงฟ้าแลบวาบหนึ่ง เผยให้เห็นใบหน้าเด็กน้อยใต้ผิวน้ำ ดวงตาขาวซีดนั้น มองตรงมาที่ฉัน แล้วยิ้ม
ฉันกรีดร้องสุดเสียง แต่ไม่มีเสียงใดออกจากปาก ทุกอย่างเงียบลง เหมือนจมน้ำไปพร้อมลมหายใจ ไม่รู้เวลาผ่านไปนานแค่ไหน จนฉันรู้สึกว่ามีใครบางคนเขย่าตัวฉัน เสียงแม่ดังแว่วๆ นัด นัด ฟื้นสิลูก ฉันลืมตาขึ้น เห็นแม่กับชาวบ้านหลายคนยืนอยู่ริมสระ ฝนหยุดตกแล้ว รอบตัวฉันเต็มไปด้วยโคลนและกลิ่นโคลนเปียก แม่ร้องไห้ น้ำตาไหลพราก ลูกขึ้นมาได้ยังไง ไม่มีน้ำในสระเลยนะ ฉันมองไปรอบๆสระน้ำนั้นกลายเป็นหลุมดินแห้งๆ ไม่มีน้ำแม้แต่หยดเดียว มีเพียงลูกบอลสีแดงของฉันวางอยู่ตรงกลาง
ชาวบ้านคนหนึ่งพูดว่า เมื่อคืนฝนตกหนัก น้ำไม่ขังเลยเหรอ อีกคนตอบ ที่นี่ไม่มีน้ำมาตั้งแต่ถมสระแล้วพี่ เห็นว่าเมื่อก่อนเด็กจมน้ำตาย ป้าแดงเลยคลุ้มคลั่ง ก่อนฆ่าตัวตายลงสระนั่นแหละ ฉันตัวเย็นเฉียบ หัวใจเต้นแรง แต่ผมเห็นเธอ ทุกคนหันมามองหน้าฉัน เงียบ ไม่มีใครพูดอะไร แม่กุมมือฉันแน่น แล้วพูดเสียงสั่นว่า นัด ถ้าเห็นอะไรอีก อย่าทักนะลูก คืนนั้นฉันพยายามนอน แต่ภาพในหัวมันชัดเจนเหลือเกิน ใบหน้าป้าแดง มือที่ดึงฉันไว้ รอยยิ้มของเด็กในน้ำ ฉันฝันว่าได้กลับไปยืนข้างสระอีกครั้ง สระที่แห้ง กลับมีน้ำใสสะท้อนแสงจันทร์ ในน้ำมีเงาของสองคนยืนอยู่ข้างกัน ป้าแดงกับเด็กชายตุ้ม ทั้งคู่มองขึ้นมา แล้วยิ้ม ขอบใจนะลูกที่ช่วยให้เราเจอกันอีกครั้ง ฉันสะดุ้งตื่น ฝนยังตกพรำพรำที่ปลายเตียงของฉัน มีรอยเท้าเปียกน้ำเล็กๆสองคู่ คู่หนึ่งของผู้ใหญ่ และอีกคู่เล็กๆของเด็ก ฉันไม่กล้าแม้แต่จะหายใจแรง เพราะรู้ว่าพวกเขาอาจยังอยู่ตรงนั้น และคืนนี้ ฉันอาจไม่ได้อยู่คนเดียว เสียงน้ำค่อยๆหยดลงสระ เสียงเด็กหัวเราะเบาๆ ฮึฮึแล้วจางหายไปพร้อมเสียงลมพัดผ่าน
หลังคืนนั้น ฉันไม่เหมือนเดิมอีกเลย ทุกครั้งที่หลับตา ฉันจะเห็นสระน้ำ เห็นเงาในนั้นสะท้อนกลับมา และบางครั้ง มันก็ไม่ใช่แค่เงา หลายวันต่อมา ฉันเริ่มฝันซ้ำๆ ในฝัน ฉันยืนอยู่ข้างสระน้ำตอนกลางคืน ป้าแดงยิ้มให้ฉัน เธอนั่งอยู่ข้างเด็กชายตุ้ม เธอลูบผมเขาเบาๆ แล้วพูดว่า ขอบใจนะลูก ที่อยู่เป็นเพื่อนแม่ตอนสุดท้าย ตอนแรกฉันไม่เข้าใจว่าหมายถึงอะไร จนวันหนึ่ง แม่พาฉันไปหาผู้ใหญ่บ้าน เธออยากให้ฉันเล่าเรื่องทั้งหมด เพื่อจะได้ทำพิธีอุทิศส่วนกุศลให้ป้าแดง ผู้ใหญ่บ้านถอนหายใจ แล้วพูดว่า เรื่องป้าแดงเนี่ย มันเศร้านะนัท เขาเล่าว่า หลังลูกชายจมน้ำตาย ป้าแดงเสียสติไปพักใหญ่ เธอมักพูดกับเงาในสระเหมือนลูกชายยังอยู่ ชาวบ้านสงสาร แต่ก็กลัว เพราะเธอเริ่มพูดคนเดียวกลางดึก และคืนหนึ่ง ป้าแดงก็เดินลงสระเอง โดยไม่เคยขึ้นมาอีก แต่เรื่องมันยังไม่จบตรงนั้น ผู้ใหญ่บ้านมองฉันแล้วพูดต่อ ตอนถมสระเนี่ย เขาขุดเจออะไรบางอย่างนอกจากศพป้าแดง ฉันเงียบ รู้สึกเหมือนอากาศในห้องหนักขึ้นทุกวินาที เขาเจอร่างเด็กอีกศพหนึ่ง แต่ไม่ใช่ลูกป้าแดง เสียงหัวใจฉันเต้นแรงจนได้ยินชัดในหัว เด็กคนนั้นเป็นลูกของเพื่อนบ้านที่หายไปเมื่อ10 ปีก่อน ชื่อนัท ฉันพูดไม่ออก โลกทั้งใบเหมือนหยุดหมุน แม่มองหน้าฉัน น้ำตาไหลพราก ลูก ลูกจำไม่ได้เหรอ ลูกของแม่ ตายตั้งแต่ตอนหกล้มตกสระคืนนั้นแล้ว ฉันส่ายหน้า น้ำตาไหลเองโดยไม่รู้ตัว ไม่จริง ผมยังอยู่ตรงนี้ แต่ในกระจกข้างฝา ไม่มีเงาของฉันเอง ทุกอย่างเริ่มย้อนกลับมาในหัว คืนที่ฉันวิ่งไปเก็บลูกบอล เสียงเรียกของป้าแดง มือเย็นๆที่ดึงฉันไว้ และเสียงเด็กในฝันที่พูดว่า อย่าบอกแม่ว่าฉันอยู่ตรงนั้น มันคือเสียงของฉันเอง ฉันตายไปพร้อมกับเด็กชายตุ้มในสระคืนนั้น และนับแต่นั้นมา วิญญาณของฉันก็วนเวียนอยู่ตรงนั้น กับป้าแดง กับตุ้ม ผู้ใหญ่คือแม่พยายามทำบุญอุทิศให้หลายครั้ง แต่ฉันไม่เคยไปไหน เพราะฉันไม่รู้ว่าตัวเองตาย และสิ่งที่เห็น ป้าแดงที่ร้องขอให้ช่วย จริงๆ แล้ว เธอไม่ได้ต้องการความช่วยเหลือ แต่กำลังช่วยฉันออกจากสระต่างหาก
ในคืนนั้น หลังจากแม่ทำพิธี ฉันกลับมาที่บ้านอีกครั้ง ที่ที่ไม่มีใครเห็นฉันแล้ว ฉันเดินไปหลังบ้านสระน้ำที่ถูกถม กลายเป็นพื้นดินเรียบ แต่ตอนนั้น ผิวน้ำบางอย่างสะท้อนขึ้นใต้ฝุ่นดิน ป้าแดงยืนอยู่ในเงา ข้างเธอมีเด็กชายสองคน หนึ่งคือตุ้ม อีกคนก็คือฉัน เธอยิ้มให้เบาๆ ไปเถอะลูก แม่รออยู่นานแล้ว เธอค่อยๆหันหลังเดินไปทางเงาแสงในน้ำ แสงนั้นเรืองขึ้น เหมือนทางออกของวิญญาณ ฉันก้าวตามไป เบาๆ ความรู้สึกเย็นหายไป เหลือเพียงอบอุ่น เสียงน้ำหยุด ลมสงบ เหลือเพียงแสงจันทร์ส่องพื้นดินที่แห้งสนิท รุ่งเช้า แม่ตื่นขึ้นมาหน้าสระ เธอเห็นลูกบอลสีแดงลูกเดิม แต่ครั้งนี้มันแห้งสนิท ไม่มีรอยโคลน ไม่มีคราบน้ำ เธอก้มลงเก็บ แล้วพูดเบาๆ ไปดีนะลูก แม่จะไม่ร้องไห้อีกแล้ว และตั้งแต่นั้นมา ไม่มีใครเห็นเงาคนในสระอีกเลย แต่ทุกครั้งที่ฝนตกหนัก เสียงน้ำติ๋งติ๋งยังดังอยู่ตรงมุมบ้านป้าแดง เหมือนเสียงของใครบางคน ที่ยังคอยเล่นน้ำอยู่ด้วยความสุข เสียงเด็กหัวเราะเบาๆ ฮึ ฮึ ตามด้วยเสียงลมอ่อน แล้วทุกอย่างค่อยๆเงียบสนิท